พร้อมยังแม่จะสาดแล้วนะ1 2 3
อย่าลืมกดติดตามน้องใบปอที่ปุ่มสีแดงข้างล่างนี้นะคะ และ จะมีกระดิ่งแจ้งเตือนเมื่อน้องใบปอลงคลิปใหม่ๆค่ะ
สวัสดีค่ะ
น้องใบปอค่ะ
แม่เกดค่ะ
วันนี้เราจะมารับคำท้าจาก
วันนี้นะคะเราก็จะมาเล่น challenge กินหรือสาดนะคะ
อินหรือตา
ซึ่งเราก็รับคำท้ามาจากช่องแม่กิตน้องลูกแก้ว ช่อง Kidstopia กันนะคะ กติกาของเรานะคะ นี่เลยอุปกรณ์ก็จะมีน้ำส้มมีน้ำโค้กมีน้ำโออิชิ
เรียกว่าเย็นๆ
มีน้ำกาโตะนมโรงเรียนนะ
แม่ฉลาดอยู่ไหน
กติกาของเรานะคะก็คือให้จับฉลากนะว่าถ้าใครจับได้กินน้ำอะไรคนนั้นก็ต้องกิน แต่ถ้าใครจับได้สาดเราก็จะมาสาดน้ำใส่กันเลยนะ
แม่ฉลาด
นี่ ฉลากเราอยู่ตรงนี้หลบนี่เราไม่ปล่อยยิงฉุบ
แล้วก็บอกยิงฉุบยิง
ยิงฉุบ น้องใบปอชนะน้องใบปอจับก่อน เอาจะได้กินหรือได้สาด กินกาโตะนะคะ นี่เลย <laughs> กินไปเลย ต่อไปแม่จับนะ ตาของแม่บ้างแล้ว ไว้นี่เดี๋ยวเปียก ต่อแม่ได้กินน้ำส้ม <laughs> เย้ยังไม่โดนสาบเลยนะ
แม่กินด้วยดิ
ใช่ เราจะจับกันจนกว่าฉลากของเราจะหมดนะคะ
ฉลาด
ไปน้องใบปอได้ <laughs> น้องใบปอได้สาดนะ พร้อมยังแม่จะสาดแล้วนะ1 2 3
โอ้
เปียกอีกแล้ว
ยอันที่สองก็สาดซะแล้ว
ต่อไป รอบของแม่บ้าง แม่จะได้กินหรือได้สาด สาด
ฮ่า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 
โอ้เปียกหมดเลย
แต่น้องใบปอ
ต่อไป ได้อะไร ต่อไปพอได้สาดอีกแล้วนะคะ พร้อมหรือยัง1 2 3เย็นสบายไหม
ไม่เย็นเลยมันหนาว
ต่อไปคิวแม่บ้าง แม่จะได้อะไร สาดอีกแล้ว แม่ได้สาดอีกแล้ว มาน้องใบปอมาจับ น้องใบปอได้สาด เอาไปเลย3 รอบ โอ้โห วันนี้เล่นน้ำเปียกกันสดชื่นมากเลย แม่ได้กินน้ำโค้ก
ทำไมแม่โชคดีจัง
แม่ได้กินน้ำโค้ก เย็นชื่นใจ กินไหม น้องใบปอได้กินนม นี่เลย กินนมนะ
นมโรงเรียนได้ปะ
ใช่ จัดการเลย ต่อไปตาของคุณแม่จับบ้างแล้วนะคะ สาด เอาปอมาจับมาจับ กินโออิชิ เอาไปเลย จับน้องใบปอจับ เหลือ หมดแล้วนะคะฉลาก แม่ได้สาด
ว้า ตา
แม่บอกก็ได้สาด แม่จะสาดแม่ก่อนใช่ไหม
แม่ต้องบอกมารวมด้วย
เอาเต็มที่เลย มาแม่สาดน้องใบปอบ้าง พอแล้ว
แม่เอาอีก10 ครั้ง
พอแล้วฉลากมาหมดแล้วลูก โอ้โห เปียกกันทั้งแม่ทั้งลูกเลยนะคะสำหรับ challenge นี้นะคะ และเราก็จะส่งต่อความสุขไปที่ช่องแม่เหมียวน้องมิวน้องมุก Mew Mook Channel นะคะ และช่องที่2นั่นก็คือช่องแม่แพรน้องพลอยใสช่องโอมามิแอนพลอยใสนะคะ อย่าลืมรับคำท้าแม่เกดด้วยนะ ไปเล่นกินหรือสาดกันให้สนุกเลยนะคะ น้องๆอย่าลืมตามไปดูที่ช่องแม่เหมียวกับช่องแม่แพรด้วยนะคะสำหรับวันนี้แม่เกดกับน้องใบปอก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ
ค่ะ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เราด้วยนะ
แชร์กด ไลค์กด subscribe บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย
อย่าลืมกดติดตามช่องน้องใบปอ Channel ด้วยนะคะ บ๊ายบาย
บ๊ายบา ย สาดอีกไหม